สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราจะมาสอนต่อในเรื่องของฟังก์ชันนะ คลิปนี้จะมาสอนการส่งข้อมูลผ่านฟังก์ชัน วันนี้เราจะมาสอนเรื่อง passing by value เรามาสร้างฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชัน ให้ฟังก์ชันเป็น void นะ จะไม่มีการ return ตั้งชื่อฟังก์ชันนี้ว่าฟังก์ชันหนึ่ง การ passing คือการส่งข้อมูลลงไปในฟังก์ชัน ใน main เราประกาศตัวแปรมาหนึ่งตัวแปร โดยตั้งชื่อตัวแปรนั้นว่า int x เท่ากับ 5 แล้วเราจะประกาศ และเราจะมีการเรียกใช้ฟังก์ชัน 1 โดยให้ฟังก์ชัน 1 จะมีการรับค่าตัวแปรมาหนึ่งตัวตั้งชื่อว่า x ตัว input ตัวที่ 1 มีค่าเป็นเราให้ตัว input ตัวที่1เป็น x เท่ากับ x บวก 3 มีการเรียกใช้ฟังก์ชัน 1 เราต้องการส่งตัวแปรเข้าไปข้างใน เพราะในฟังก์ชัน 1 มีพารามิเตอร์อยู่ก็คือตัว x เนี่ย เราก็ส่ง x เข้าไปข้างในฟังก์ชัน 1 ส่ง x เข้าไปข้างในฟังก์ชันนะเริ่มต้นเป็น 5 ส่งเข้าไป เนี่ยเริ่มต้นเป็น 5 ส่งเข้าไปก็เป็น 5 แล้วเราจะมาแสดงผลให้ดูกันนะว่ากันก่อนทำงานและหลังทำงานมีผลยังไง อันนี้ตั้งชื่อว่า before but before x เท่ากับ %d slash n x ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะ เราจะตั้งชื่อว่า after before กับ after ก็คือก่อนและหลัง ส่วนในฟังก์ชันเราตั้งชื่อว่า in function x เท่ากับ %d slash n ชื่อที่ส่งกลับกับชื่อที่รับกลับไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะอย่างเช่นอันเนี้ยกับอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะเพราะยังไงถ้าเราให้ x เท่ากับ 5 ยังไงมันต้องส่ง 5 มาอยู่แล้วนะต้องประกาศให้เมย์รู้จักก่อนเราจะมาลองรันให้ดูนะโอ้ย เราก็จะเห็นว่า before x เท่ากับ r ในฟังก์ชันก็คือเท่ากับ 8 ก็คือ เอา x เท่ากับ 5 เนี่ย ส่งเข้ามาในฟังก์ชัน 1 นะเราจะได้5บวก3เท่ากับ 8 ส่วน after x เท่ากับ r เราก็จะเห็นว่าทำไมมันถึงไม่เท่ากับ 8 นะ เพราะว่าเมื่อออกมาข้างนอกมันก็จะเป็น 5 เหมือนเดิมนะ เพราะอะไร เพราะเราส่งข้อมูลเข้าไปใน passing by value ส่งเข้าไปทำในฟังก์ชัน เราก็จะเสร็จในฟังก์ชันเลยนะ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่าอะไร จะเปลี่ยนแปลงแค่ในฟังก์ชันนั้นเท่านั้น ก็คือในฟังก์ชันนี้นะ มันก็จะทำแค่ในฟังก์ชันนี้ มันก็จะได้เท่ากับ 8 เมื่อเราทำกลับมาที่บรรทัดที่ 8 นะ มันก็จะได้ 5 เท่าเดิม เราจะมาสรุปกันนะ เรามีฟังก์ชัน int main เราสร้างฟังก์ชันมาหนึ่งฟังก์ชัน โดยฟังก์ชันนี้เป็นชื่อว่าฟังก์ชันหนึ่ง มีพารามิเตอร์เป็น x ในฟังก์ชัน main เราก็จะให้ตัวแปร x เท่ากับ r อันนี้ แล้วก็เราก็จะมาทำบรรทัดที่ 6 จากการรันโปรแกรม before ของ x ของเราก็คือ x เท่ากับ 5 หลังจากนั้นเราก็จะมาเรียกใช้ฟังก์ชันที่ 1 ก็คือบรรทัดที่ 12 นะ เราจะมาเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ก็คือ x เท่ากับ x บวก 3 ก็คือส่ง x จาก main ส่งผ่านพารามิเตอร์ฟังก์ชัน 1 มา เราจะได้ x เป็น 5 เราก็จะได้ x เท่ากับ5บวก3เท่ากับ 8 ในฟังก์ชันที่ 1 นี้เราก็จะได้ 8 นะ พอเราเรียกใช้ฟังก์ชันนี้เสร็จ เราก็จะมาทำบรรทัดที่ 8 ต่อก็คือ after หลังจากนั้น เราจะเห็นได้ว่า x ของเรามีค่าเท่ากับ 5 มันก็จะได้ 5 นะ เหตุผลที่ได้ 5 เพราะว่าจากฟังก์ชันที่ 1 ของเรา เราจะเห็นได้ว่าเราไม่ได้มีการ return ค่ากลับ ถ้าเราไม่ return ค่ากลับก็คือ ค่านี้มันก็จะอยู่แค่ในฟังก์ชันเท่านั้น ส่วนเมื่อเรามาทำนอกฟังก์ชัน ในฟังก์ชัน main นี้มันก็จะได้เท่ากับ 5 ที่เราประกาศมา